เวลากินเขาก็จะเอา ออกมาตรงนี้ เดี๋ยวรอเขามา นี่ครับ นี่ เขาก็กินกันอย่างนี้ อันนี้ผมหายไปครับ ให้ดูพ่อแม่พันธุ์ก่อน นู่น นี่แม่พันธุ์สอง พ่อพันธุ์หนึ่งครับ แม่พันธุ์สองพ่อพันธุ์หนึ่ง รังไข่ก็มี การให้อาหารนี่เราให้ตรงนี้ ให้อาหารตรงนี้ นี่ครับ ไปดูสภาพกรงหนึ่ง นี่อีกกรงหนึ่งครับ นี่ครับ แดดร้อนแล้วผ้าคลุมไว้ กรงหนึ่งอาบน้ำครับ อาหารนะเห็นไหมครับ ให้อาหารตรงนี้ น้ำตรงนี้ พ่อแม่พันธุ์ตรงนี้ครับ พ่อพันธุ์หนึ่งตัว แม่พันธุ์หนึ่งตัว ไข่ทุกวันเลยครับเนี่ย ไข่ทุกวัน เก็บไข่แทบไม่ทันเลย นี่ครับ ไข่เวลาไข่มาก็จะร่วงอยู่ตรงพื้นนี่แหละครับ ปิดกรง ปิดกรง แล้วก็มัดไว้ตรงนี้ครับ มาชุดนี้ครับ ชุดนี้ ชุดนี้ก็อาหารอยู่ตรงนี้ พ่อพันธุ์หนึ่งตัว แม่พันธุ์หนึ่งตัวแม่พันธุ์หายไปไหนเอาขยับหน่อยขยับหน่อย โชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อย นี่ครับ นี่ก็อีกชุดหนึ่ง พ่อพันธุ์นี่สมบูรณ์มากครับ สมบูรณ์มาก นี่คือ ประดู่หางดำนะครับ ซูบซ่ามากเลยครับพ่อพันธุ์เรา ปิด นี่ครับ เลี้ยงแบบอิงธรรมชาตินะครับ อิงธรรมชาติ นี่ครับ กรงเรายาวไปสุดนู่นเลยครับ เป็นรุ่นๆ ไปนะครับ อันนี้รุ่นแรกของเราครับ รุ่นแรกโตละ เหลืองๆ อ่ะ นี่เป็นรุ่น 2 ครับ อัปเดตรุ่น 2 อายุประมาณไม่ถึงเดือนครับ นี่ อายุไม่ถึงเดือน มาดูการกินอาหารของลูกไก่ของเราครับ ชุดนี้เจ็ดตัวครับ